คนไทย 3 แบบในการที่ทีมชาติไทยเพิ่งได้แชมป์ ประเภทที่หนึ่งแฟนบอล yes Thailand ถึงแชมป์อาเซียน กูเก่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เวียดนามควยกระจอกเวียดนามเป็นไง ไทยไง กลับมาแล้วไงไทยแลนด์มาโน่สุดยอด ชนะทิพย์สุดยอด นี่คือไทยแลนด์เราคือไทยแลนด์กัดเหรียญเปิดแชมเปญฉลองไทยแลนด์สอง คนดูบอลทั่วไป วนเวียน ลูปเดิม พอไปเล่นระดับเอเชียก็โดนเขาตบกลับมา เปลี่ยนโค้ช เอาโค้ชไทยมา โค้ชไทยไม่ได้เรื่อง เอาโค้ชฝรั่งมา โค้ชฝรั่งไม่ได้เรื่อง ผลงานไม่ดี มายกโดนด่า ไปเอาถ้วยอาเซียนอีก กลับมาเป็นอย่างไอ้แบบแรกอีก แบบที่สาม นักลงทุน หัวจิตหัวใจมันทำด้วยอะไร มาโน่ นักบอลทีมชาติไทยหัวจิตหัวใจพวกมึง แมตช์แรกมึงยิงเข้า4ลูก แมตช์นี้มึงเปิดมาโดนก่อนตีเสมอได้กูดีใจยิงนำบอกกูมาแล้ว3 4 5 6ตามมาแน่ๆแต่ทำไม เขายิงเข้ากรอบ2ลูกเป็นประตู2ลูกจบเกมเสมอ 2-2 แล้วกูจะดีใจกับถ้วยใบนี้ยังไงทั้งบ้านทั้งรถกู คืนนี้กูคงได้นอนที่นี่เป็นคืนสุดท้าย ไหนจะหมากูอีก เมียอีก3เย็ดแม่จิตใจพวกมึงแม่งไม่บอกก่อน ไม่เอาทำไมไม่บอกก่อน คนสามแบบ อยู่รอบๆตัวคุณ สังเกตให้ดีว่าเพื่อนของคุณหรือคนที่คุณรักเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบที่สามรีบดูแลมันด่วน <laughs> สวัสดีครับ